ยาพันเส ف ิมอาหารฟาวิดเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันเชื้อไวรัสฟาวิดบิสมิลลาฮิร r a h الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف ا أ ن ب ي ا ء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตา ความจำเริญความปราณีจาจอาลักษซุบาฮานนหัวตาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการนิติศาสตร์อิสลามทุกๆท,ท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะกับเวลาในช่วงเวลาที่ดีๆแบบนี้นะครับเราก็มาทวนเรื่องราวของดุอากันซึ่งถามว่าเอ๊ะอาจารย์ทําไมไม่สอนเรื่องการปฏิบตัติพี่น้องดูอานี่ก็เรื่องการปฏิบัตินะ นะครับดูอานี่ก็เป็นเรื่องการปฏิบัตินะครับแล้วในละหมาดของเราเนี่ยก็จะมีดูอาอยู่เกี่ยวข้องด้วยวิริศหลังละหมาดพี่น้องรู้จักวิริศไหมก็คืออัสการหลังละหมาดเนี่ยนะครับก็มีดูอาอยู่นะอัสการยามเช้ายามเย็นเนี่ยก็มีดูอาอยู่แล้วก็ในการกระทําของเราเนี่ยตั้งแต่ตื่นนอนยังเข้านอนเนี่ยก็เป็นเรื่องของดูอาที่ถูกกากับเอาไว้ ดังนั้นพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายครับชีวิตของผู้ศรัทธากับดูอานั้นเป็นของที่คู่กันเราบอกทุกวันนะครับว่าเราจะต้องกินข้าววันละสามมื้อเราจะต้องมีการออกไปประกอบสัมมาอาชีพนะเพราะถือว่าเป็นเรื่องจําเป็นเช่นเดียวกันนะครับกับดูอาก็เป็นเรื่องจําเป็นสําหรับชีวิตถีของผู้ศรัทธาว่าเ,เราเนี่ยพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายไม่ไม่ได้ไม่ได้มีความเก่งกล้าสามารถเราเป็น เบาวที่อ่อนแอดังนั้นการขอต่อพระผู้สร้างนั้นเป็นการแสดงถึงการเป็นเบาวนะครับแล้วก็เป็นการมอบหมายนะครับต่อพระองค์ลอสุบฮานะฮูวะตาลาดูอาที่ถูกคัดสรรพี่น้องหรือดูอาที่มีร่องรอยการปฏิบัติจากท่านรอสุลลลอสซัลลัลฮุวลัยฮิวะซัลลัมถือว่ามีความประเสริฐนะเพราะท่านนาบีนั้นได้สอนให้กับบรรดาซอฮาบานั้นได้อ่านและเน้นพี่น้องนะให้เราอ่านเองนะ บางคนบอกอาจารย์ฉันอยากให้คนอื่นอ่านให้การให้คนอื่นขอดูอให้ไม่ได้ผิดอะไรพี่น้องแต่ประเด็นก็คือว่าดีกว่าไหมถ้าเราจะเป็นคนขอด้วยกับตัวของเราเองนะซึ่งไม่มีใครที่จะรู้ว่าหัวใจของเราเนี่ยมีความประสงค์ต้องการอะไรเรารู้ใช่ไหมครับเมื่อเรารู้เราก็ขอในสิ่งที่เราต้องการที่อยากจะได้นะเมื่อวานเนี่ยผมพูดถึงฮะดิสบทหนึ่งที่มีรายงานจากอบูอูมามห ซึ่งบอกว่าท่านโสดุลโสรลฮวานละฮิวซัลลัมเนี่ยได้ขอดูอาอย่างมากมายท่านนาบีเนี่ยขอดูอาเยอะมากพี่น้องจนกระทั่งเราเนี่ยไม่สามารถที่จะท่องจํามันได้ไว้นะท่องจํามันไวไ้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมดแต่ที่ได้มาที่จํามาได้เนี่ยก็เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะหลังจากนั้นท่านนาบีก็ตอบว่านะถ้าอยากจะได้ดูอาที่ฉันขอทั้งหมดเลยเนี่ยก็ให้ดูอาบทนี้สิ หลังจากนั้นผมก็สอนไปแล้วมูหันนะไม่ทัวร์แล้วพี่น้องนะเพราะมันยาวบราณผเนี้ยบันทึกโดยมัมติรมีดีนะครับนะก็จะมีสำนวนว่าขอทุกอย่างที่เป็นความดีแล้วก็เหมือนกับที่นบีเคยขอด้วยเ,เนี่ยในสำนวนนี้แหละที่อบูกตาที่อบอูมามะได้เล่าให้ฟังนะฮะพาริสี้บันทึกโดยมัมอตัตตรมีดีวันนี้มาอีกบทหนึ่งพี่น้องนะบทที่14ละบทนี้ก็ยาวแต่ว่าความหมายก็ดีนะครับ แล้วก็เป็นฮะดีสนะเป็นเป็นดูอาที่ถูกบันทึกในรายงานนะของอิหมัมติรมีซีหมายเลขฮะดีสี่3,569เป็นฮะดีสฮัสซันนะครับอ่ะต้นดูอาพี่น้องบทที่14นะอัลลอฮุมมักซิมอัลลอฮุมมักซิมและนามินคอชยาตีกา มา ت ห و ل ไบน่ะและไบน่มาอาซีกะนะบางนี้ก็ใบใบามาซียติกก็มีนะอันนี้ก็มาอาซีมาอาซีก็หลายบาปมาซียก็หนึ่งบาปนะแต่ในสำนวนใช้คำว่ามาอาซีกะมาดูความหมายนะครับอัลลอฮุมนะโอ้พระผู้อภิบาลแห่งเรานะเอกซิมแปลว่าอะไร จงอขอทรงแบ่งแกเรานะกซัมเนี่กกอัมมาแปลว่าการแบ่งนะครับอักษรแปลว่าประเภทนะแบ่งลานาสำหรับเรามินคอชนะยาติกามาตะฮูลูบีฮีใบานานาวะใบานามาอาซิกาขอทรงแบ่งแก่เราจากความเกรงกลัวต่อพระองค์ นะให้พอแก่การกีดขวางระหว่างเรากับการทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดขอให้อลลอฮ์เนระทานความกลัวนะบางคนเนี่ยก็กลัวบาปแต่กลัวไม่มากพี่น้องกลัวไม่เยอะจึงกล้าไปทำนี่เราขอให้กลัวมากๆจึงไม่กล้าไปทำบาปนึกถึงการลงโทษของอัลลอฮ์สุบฮานะฮูวาตาลาแล้วไม่คุ้มไม่คุ้มกับที่อร่อย มันมันมันแค่สุขแค่ชั่วคราวแต่เป็นไงครับสุดท้ายแล้วต้องไปเจอกับการลงโทษของล้อเนี่ยก็เลยขอเลยว่าอย่าล้อขอให้พระองค์นั้นแบ่งความกลัวต่อพระองค์เนี่ยนะนะให้เป็นสิ่งที่มากีดขวางจากการทำผิดต่อพระองค์ต่อมาพี่น้องครับวะมินตออาติกามาตุบัลลิกูนาบิหิจันนตักนะและการเชื่อฟังพระองค์เนี่ย ก็ขอแบ่งเมื่อกี้แหละนะแบ่งนะขอให้อลลอนั้นได้ประทานการเชื่อฟังการต่ออันต่ออ AH ้เนี่ยให้เพียงพอแก่การที่จะส่งเราให้บรรลุถึงสวรรค์ของพระองค์นะวัลีวะมินัลีากีนิมาตาวินนอะไนามาซออิบัดุนยาวกต่อมานะนบีสอนให้เราขอแบบนี้ และจากความอยากเกินอยากเกินแปลว่าอะไรจ๊ะเชื่อมัน่นต่อพระองค์ให้พอเพียงพอแก่การบรรเทาการทดสอบอันแสนยากเห็นในโลกดุนยาเราอยากเกินนะเชื่อมัน่นต่อลอสุบฮานะฮูหูตาละอย่างสุดหัวใจเลยว่า การที่เรานั้นถูกทดสอบนั้นเมื่อเราผ่านไปแล้วเราจะได้รับคุณงามความดีอย่างมากมายจะได้ไม่ทอ้อใช่ไหมออพี่น้องเพราะบางคนเนี่ยพอไอตอนแรกเนี่ยโดนระดับที่หนึ่งก็ยังพอได้พอสองพอสามพอสี่เท่านั้นแหละบนเป็นหมีกินพึ่งเลยนี่ต้องขอเหมือนกันนะให้หัวใจของเราเนี่ยมั่นคงอยากินนะมั่นคงก่อลอดสุบฮานะหัวตาลาต่อสิ่งที่พระองค์ทดสอบนะดังนั้นในดุนยาเนี่ยไม่มีเราพี่น้องสบายเนะี่ยพักไม่มี พรกัก็แคช่ชั่วประเดียวประดาวเดี๋ยวก็ต้องเหนื่อยกันอยู่แล้วนะจะเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยก็อยู่กันแต่ละบุคคลบททดสอบแตกต่างกันไปนั้นขอนะขอให้อนะัลล์อนยให้ยากินจากความเชื่อมั่นต่อพระองค์ให้เพียงพอต่อการบรรเทานะการทดสอบอันขูอะไรนะอันแสนยากเข็นในโลกดุนยาวุมะติอะนาบิอัสมาอินาวะอับบาศ รีนาวะกูวะจินามาอะฮยัยตนาขอพระองค์เนี่ยทรงประทานนะความสำราญให้แก่เราประทานความดีงามความรื่นรมให้แก่เราในสิ่งที่เป็นและในสิ่งที่เราได้ยินพี่น้องนะคำว่าอสมาเนี่ยสามีอ่านนี่แปลว่าอะไรได้ยิน ขอให้ได้ยินแต่ของที่ดีพี่น้องนะไม่เอาไหมคำด่าคำคำด่าคำศพประมาทคำนินทาเอาไหมไม่เอาได้ยินแต่สิ่งที่ดีห้ามดูดินละนะว่าอับปะสรีนาะการมองเห็นของเราก็ขอให้เห็นในสิ่งที่ดีนะแล้วก็อะไรอีกว่ากู้ว่าจีนาะและพลังหรือกำลังของเราก็เป็นไงขอให้เป็นกำลังที่ ได้มาแล้วก็มีความดีงามนะมาอหายยตนาตราบเท่าที่พระองค์ทรงให้เรานั้นมีชีวิตอยู่ตลอดชีวิตเรานั่นแหละนะขอให้การเห็นของเราการได้ยินของเราพลังของเรานั้นเป็นที่รื่นรมแก่เราเป็นที่สบายใจแก่เราพี่น้องนะ ว่าจัลหูวาดิซามินาโอ้เพีงวักนี้สวยงามมากและทรงให้สิ่งเหล่านั้นน่ะเป็นสิ่งที่สืบทอดไปยังใครด้วยลูกหลานของเราด้วยอย่าให้ได้แค่ยุตแค่ดีแค่รุ่นเราพี่น้องรุ่นยอ่อมันเนี่ยรุ่นคูใช่ไหมรุ่นฉันเนี่ยก็รุ่นเรื่องอะไรละเดิ่องเป็นรุนคนธรรมดาพอรุ่นหลานไปไงเข้าคุกแล้วมีไหมมี รุ่นอายยอเป็นครูบาอาจารย์รุ่นฉันเป็นคนปกติทํางานใหม่ตัวอันนี้ไม่ได้เป็นผู้รู้แล้วพอรุ่นลูกรุ่นหลานไปนไงพี่น้องไปอยู่ในเรือนจาเนี่ยพ่อเราขอเราไม่ขอให้สิ่งดีๆเนี่ยมันตกเป็นข่ากอะไรนะวาริสนะวาริสแปลว่าอะไรมรดกการสืบทอดเนะเราไม่ให้ลูกหลานของเราเนี่ยสืบทอดคุณงามความดีแต่ให้เขาสืบแต่เรื่องของสตางอย่างเดียวได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะดังนั้นคนในสมัยก่อนพี่น้องครับ เขายอมนะพี่น้องยอมลำบากเพื่อจะส่งลูกสง่สงหลานเนี่ยส่งลูกสง่สงส่งหลานเรียนศาสนานะคือให้ให้ให้วัคซีนในการป้องกันถูกไหมครับให้วัคซีนในการป้องกันสิ่งที่เป็นของเร็ว้ายต่างๆนะคือถ้าให้เงินแล้วไม่ให้ไม่ให้คููมือมาด้วยเนี่ยพังนะพี่น้องนั้นวัจัหว่าดิซอมว่าดิซามินาขอให้เป็นไงฮะให้เรื่องดีๆต่างๆทั้งหมดเนี่ย มันได้มีการสืบทอดไปยังลูกหลานของเราด้วยเถิดวะจานซาโรนาอาลามันจอลามานาวันซุรนาอาลลมันอาดานาทรงโปรดชี้นะทรงโปรดชำระนะครับต่อคนที่อะไรคนที่อาธรรมแก่เรานะแล้วก็ทรงช่วยเหลือให้เรานั้นมีชัยชนะเหนือศัตรูผู้ละเมิด لا يدع بين ولا تجعل مصيبتنا في, في ديننا ولا تجعل ولا تجعل دنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا อ่ะอันนี้ดูจะปิดท้ายแล้วพี่น้องนะามาดูอย่าเวาลา,าจายอย่าได้กําหนดให้มีบททดสอบอันแสนสอะไรนะอันแสนเขินแก่เราในเรื่องเกี่ยวกับศาสนานะแล้วก็อย่าได้ทําให้ดุนยาพี่น้องนะเวาลา,าจาด,ดุนยาอักบารฮัมมินาอย่าได้ทําให้ดุนยานั้นเป็นประเด็นที่เรากังวลกับมันมากที่สุด นะคือบางคนเนี่ยนะครับเครียดเรื่องอะไรเรื่องดุนยามากเลยแต่ไม่ได้ละหมาดเนี่ยเฉยมีไหมโอ้โหวัเนี้ยเจ้านายเนี่ยเรียกไปบนเครียดกลับไปบ้านนอนไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่หลับแต่โม่เช้าเนี่ยซูบโบไม่ได้ละหมาดเยฉยมีอิหมั่นท่านหนึ่งเนี่ยเขาบอกพี่น้องเขาจะไปนิก้าคนเขาจะไปนิก้าคน ปรากฏวาวาลีคนที่เป็นพ่อเป็นพ่อเจ้าสาวถูกไหมอ่าก็เลยวากีดมอบมามอบหมายให้อิหมั่มเนี่ยทำหน้าที่ทำการน,นิกาปรากฏว่าอิหมัมถามว่าบ้างม่เช้าเรามาสุโบโยังไอ้บ้างบอกว่าโอ้ยังไม่ได้ละหมาดเลยเพราะว่าดูแต่อ้เครื่องแกงเรื่องอะไรห่วงไอ้เรื่องนู่นเรื่อง,องนี้เนี่ยยังไม่ได้ละหมาดเลยนี่กี่โมงแล้วเจ็ดโมงเช้าแล้ว ฉันไม่รับ,บวากีนมอบหมายเพราะอ,อวลีเนี่ยตกในฐานะคนไม่ดีแล้วคนทิ้งละมานี่คนคนอะไรนะคนดีไหมฟาซิกนะบางยีต้องไปไปไปกอดอละมานแล้วก็ตบัตัวเอาเวลานั้นก่อนไอ้เวลาอื่นไม่ต้องคุยแล้วเอาเวลาเนี้ยที่เลยมาเนี่ยแล้วค่อยมาวากีนมอบหมายเนี่ยมีเยอะไหมแบบนี้พี่น้องนะไม่ละมานแต่เรื่องอื่นติดุนยาเนี่ย โอ้โหพี่น้องเอ้ยยอมไม่ได้เลยยอมไม่ได้สําคัญหมดเลยแต่เรื่องศาสนาเป็นไงครับปล่อยปะละเลยเห็นยังนั่นเนี่ยดูอาบทนี้ที่บอกว่าอะไรววลาตาจานดุนยาอักบรอฮัมมินาอย่าให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีความกังวลแต่ดุนยาแต่พออาคิราะเฉยอยู่ได้ไงพี่น้องคนไม่ลามาอยู่ได้ไงนะใจทําด้วยอะไรนะแต่ถ้าเรื่องอื่นดุนยาเนี่ย ว่างกันไปยอมได้ยอมพี่น้องแต่ถ้าเรื่องอาคีเคโรเป็นไงครับไม่ได้เห็นไหมเออสร็จแล้วต่อนะวลามับละไกนาลมินาขออะไรต่อครับอ,อย่าให้ดุนยาเนี่ยเป็นจุดประสงค์สูงสุดของความรู้ที่เรียนพัฒนเรียนมานี่ก็เหมือนกันรู้แต่ดุนยาอาคีเคโรไม่รู้ ให้อย่าชามฉันเลยนะเรื่องการปกครองแบบในโอ้โห و, ทฤษฎีฉันนี่ร้อยร้อยแปดพันเก้าเก่งอะเลมเรื่องดุนยาที่เรียนเนี่ยเรียนดุนยาอย่างเดียวเลยแต่ปรากฏว่าพอเสียชีวิตดูอาให้มะเป็นไหมไม่เป็นดูอาตัสบิดเป็นไหมไม่เป็นละหมาดยานาซาสีตักเบ็อ่านยังไงไม่เป็นพี่น้องหน่าเศร้าไหมไปเรียนร่ำเรียนเมืองนอกเมืองนามาพอถึงเวลาให้นำละหมาดยานาซาให้กับแม่ตัวเองให้กับพ่อตัวเองบอกละหมาดไม่เป็นอาจารย์ นี่ไงอย่าให้ความรู้ในดุนยานั้นศูญย์เปล่ารู้แต่อาเลมดุนยาแต่เป็นไงเขลาในเรื่องอาคีรนะอนะก็บางครั้งก็ต้องพูดแบบนี้นะพี่น้องเพราะว่าแหมมันมัน,ม,นมันทำมันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะเตือนกันนะพี่น้องเตือนกันเสร็จแล้วบอกว่าไงต่ออย่าปล่อยให้คนที่ไร้เมตตาเนี่ยนะววลา ตูซล,ลิตอาเลนามันลายธรรมนาอย่าได้ให้คนที่ไร้เมตามีอำนาจปกครองพวกเราแน่นอนถ้าผู้ปกครองไม่มีความเมตตาต่อคนที่อยู่ใต้การปกครองพี่น้องเกิดอะไรขึ้นการเกิดการกดขี่ข่มเหงรีดไถใช่ไหมถูกการถูกถูกเรื่องของการเขืนฆ่าการอาธรรมเกิดขึ้นนั้นก็ต้องดูอาให้คนที่ปกครองเราเนี่ยผู้ที่ปกครองเราเนี่ยมีความเมตตา นะอันนี้ก็เรื่องของเรื่องของการเรื่องของสังคมด้วยนะครับข้อที่15พี่น้องครับดูอา์บทที่15อันนี้เป็นดูอา์ที่อยู่ในอัสการยามเช้ายามเย็นด้วยนะนะเป็นดูอา์ที่อยู่ในอัสการยามเช้ายามเย็นด้วยอัลลอฮุมมาอินนีอาอูสู่คำว่าอาอูสู่แปลว่าอะไรพี่น้องขอความคุ้มครองต่อพระองค์นะอัลลอฮุมมาอินนีอัออลูกานี่เราขอ อาอูรูแปลว่าขอความคุ้มครองอัสอาลูกะขอให้พระองค์ทรงประทานนี่จำไว้นะพี่น้องสำนวน um อัลลอฮุมะอินนีอาอูรูบิกะโอพระผู้อภิบาลแห่งข้าแท้จริงข้าพระองค์นั้นขอความคุ้มครองต่อพระองค์เวลาขอความคุ้มครองเนี่ยเรื่องดีไหมก็เรื่องไม่ดีใช่ไหมถ้าเรื่องดีเราก็ขอให้ประทานให้ไอเรื่องไม่ดีก็ขอให้ให้อัลลอฮ์นั้นคุ้มครองให,ให้ให้รอดพน้น อย่างแรกเลยพี่น้องสิงที่ไม่ดีมีนั่นฮำม,มีความกังวลใจอ่าอันนี้โดนกันหมดพี่น้องนะกังวลนะกังวลนูน่นกังวลน,นี่ก็โลกเครียด,ดั่นแหละใช่ไหมความเครียดครอบงำนะเคยได้ยินเครียดลงกระเพาะไหมพี่น้องบางคนนี่เครียดจัดๆนี่พี่น้องนะถึงขั้นอาเจียนลมเลยขอดุอนะอย่าให้เรานั้น ได้มีความกังวลขอรอับป้องกันนะครับคุ้มครองเราจากความกังวลนะวัลฮฮซันวัลฮลฮซันฮฮซันแปลว่าอะไรครับแปลว่าความเสียใจความเศร้าวัลอัยจ์แปลว่าความอ่อนแอนะแล้วก็กัสลกัสลสแกสแ,กสลแกสปลว่าเกียร์คานนะกัสลานเนี่ยแนะปลว่าอะไรเกียร์คานยุม ยุบนี่ก็คือความขยาดวัลบุคลบาคีนแปลว่าความตรณีทีเหนียวดอลาอิดดดนนะดอลาอดดอลลาเดนนะเดนแปลว่านี่นะครับอัดเดนแปลว่านี่นะก็คือเป็นไงฮะมีหนี้สินนะหนี้สินล้นพ้นนะมีหนี้สินมากเดนนี่ก็แปลว่านี่นะครับขอให้รอดพ้นจากหนี้สิน แล้วก็สุดท้ายก็คือกอและแบตเตอริจานก็คือความก้าวร้าวของผู้คนการหาเรื่องของผู้คนพี่น้องอันสุดท้ายนี่ยสำคัญนะ <c oughs> เห็นไหมบางคนเดินสวนกันมาพี่น้องมองหน้ากันไม่กี่คำเป็นไงฮะตายมีไหมเพราะบ,บางคนเนี่ยอารมณ์ร้อนบางทีเราก็ไม่รู้นะไปทำอะไรหรือไปพูดจาอะไรไม่้าหูฆ่ากันแล้วอ่า นี่น่ากลัวมากเลยดังนั้นต้องขอความคุ้มครองจากลอส์นะเรื่องอะไรมากหนึ่งความความมีอะไรบ้างนะความกังวลใจความเศร้าความอ่อนแอความเกลียดค้านความขยาดความตระณีหนี้สินล้นตัวแล้วก็การทําร้ายจากบุคคลอื่นนะครับฮะดีสนี้บันทึกโดยมามบุคฮอรีมาดูฮะดีมาดูบทที่16หมาดูบทที่16 นะหลังๆนี่จะเขาเรียกว่าดูอาสั้นๆแล้วพี่น้องนะดูอาสั้นๆ16ครับยาดันจ al ัลลีวันอิกรอมคุ้นคุ้นหูไหมยาดันจ al ัลลีวันอิกรอมแปบลบว่าโอ้อัลล a l ์นะผู้ทรงเกียรติยศและศักดิ์ศรีอันสูงสุดและศักดิ์ศรีอันสูงสุดยาไฮยูยาคอยยูบิราะห์มัติกาอัสตะกีสู ผู้ทรงชีวินผู้ทรงยืนนะผู้ทรงยืนหยัดบริหารจัดการพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือด้วยความเมตตาของพระองค์อัสตากีสุก็คือขอความช่วยเหลือนะต่อพระองค์ฮะดิษนี้บันทึกในมันตมติรมีรีเหมือนกันนะครับคือทั้งหมดเนี่ยที่มีเลขตัวเลขเล,เลขข้างหลังเนี่ยเป็นเป็นมีมีบันทึกเป็นมีรายงานจากท่านนบีทั้งหมดเลยนะต่อมาบทที่17 นะบทที่17เนี่ยพี่น้องครับเป็นดูอาที่นบีจะขอหลังละหมาสุบโบทุกวันนะในอัสการหลังละหมาเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมเพิ่มดูอาบทน,นี้เข้าไปด้วยหลังละหมาสุบโบเสร็จแล้วนะ <S <S อัลลอฮุมมะอินนีอัสอลุกะอินมันนาฟิอันวริสกอนตอยิบันวะะมัลันมุตะกบบลาโออัลลอฮ์นะโออัลลอฮ์ขอพระองค์ นะขอข้าพระองค์ขอต่อพระองค์ซึ่งความรู้นะออนมันนาฟิอันแปลว่าความรู้ที่มีประโยชน์วาริสกอนตอยยิบันและริสกีที่ดีวะมารันมุตกกบบลาและอามันการงานที่ถูกตอบรับนะซึ่งอันนี้ก็เป็นทะดีสที่บันทึกโดยนม่มมาจาะนะครับเป็นทาดีสซเฮีนบีจะขอหลังละมาซุโบโเลยนี่น้องนะ แต่ถามว่าอาจารย์ครับผมอยากจะขอเวลาอื่นได้ไหมไม่มีปัญหานะครับเวลาอื่นก็ขอได้นะเอาลองมาอินนีอัสอาลกาอินมันนาฟิอันวริสก่อนตอยีบันวาอามาลันมุตะกบบะลาสรายการนี้พี่น้องใครได้รับ3รายการนี้อัลฮัมดุดิลละความรู้ที่มีประโยชน์ริสกีที่ดีงามแล้วก็การงานเป็นที่ตอบรับะนะข้อที่18พี่น้องครับบทที่18ละ บทที่18นี่เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอันนี้เราก็จะท่องกันได้เนาะช่วงโควิดที่ผ่านมาแปะกันเต้มไปหมดเลยบางคนอ่านทุกวันเลยนะจริงๆแล้วเราอ่านไม่เฉพาะช่วงโควิดนะเราขอได้ตลอดเลยนะครับอัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะมีนัลบารอสวันจูนูนนะวัดจูดามีวามินไซวามินไซอัสกอบนะ ขออะไรบ้างเนี่ยโอ้เอ๋อโอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าขอพระองค์คุ้มครองอ่ออูรูปไปว่าอะไรขอความคุ้มครองต่อพระองค์นะมีโรคอะไรบ้างครับโรคแรกเลยบรอดสีโรคเรื้อนนะแล้วก็โรคจูนูในโรคบ้า,าแล้วก็มียูดามีก็คือโรคจุดดำนะแล้วก็สุดท้าย ซีอสกอมก็แปลว่าโรคร้ายๆต่างๆอ่ามันมีระบุอยู่กี่โรคนะสามโรคคืออาจจะเป็นโรคที่ฮิตในสมัยนู้นนะพี่น้องนะสมัยนี้เรื้อนนี่ก็หายไปตามกาลเวลานะครับโรคเรื้อนนะสมัยก่อนเนี่ยเรื้อนนี่ถือว่าเป็นโรคที่น่าน่าน่ากลัวแล้วก็เป็นโรคที่ติดด้วยนะครับนะเขาก็จะให้อยู่ในบ้านกันไม่ออกมา โรคบ้านี่อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวนี้มีเยอะไหมโรคบ้าคุ้มข้างวิกลจริตอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าปิดท้ายเนี่ยก็คือครบหมดแล้วก็คือทุกโรคที่อะไรทุกโรคภัยที่เลวร้ายทั้งหมดเลยเนะนี่ยฮะดิสนีบันทึกในมัมมัดน,นะครับอ่ะมาีอันหนึ่งพี่น้องบทที่สิบก้านะอัลลอฮฺฮุหมาอินนีอาอูซุบิกะมินซาวาล นิ่มาติกะวะฮาววะถาวลิอาฟีนะอาฟีกะวะฟูจาตินิคมัติกตตะวะจมีอาสคอติก,กอ่ชาช้าๆนะพี่น้องนะดูความหมายนะครับโอ้อัลลอฮ์นะโอ้อัลลอฮ์โอ้พระผู้อภิบาลแห่งข้าข้า พระองค์นั้นขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากความสูญเสียเนี่ยมันนะเนีี้มันแปลว่าอะไรความปรดปรานที่พระองค์นั้นประทานให้แก่ข้าพระองค์อขอความคุ้มครองมินซาวานันซาวันแปลว่าให้หมดไปเนี่ยมาจิกะอย่าให้เนี่ยมัดที่อัลลอฮ์ประทานให้แก่เรานั้นหมดไปพี่น้องความปรดปรานต่าง ที่อัลลอฮ์ให้นั้นขอให้ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะแต่ฮาวดูอาฟียะแล้วก็อะไรอีกครับแล้วก็ขอให้จากการเปลี่ยนแปลงของการปกป้องให้ความปลอดภัยครับพระองค์นะแล้วก็อะไรอีกอย่าให้อการปกป้องสิ่งเลวร้ายต่างๆเนี่ยหมดไปด้วยนะครับ นะแล้วก็ขอสุดท้ายเนี่ก็ขอให้อะไรว่าจะมีอะสักขติขอให้รอดพ้นจากความโกรธกริ้วของพระองค์ทั้งหมดเลยจะมีแปลว่าทั้งหมดเลยอะไรที่เป็นสาบเป็นสาเหตุทำให้เอาล้อโกรธอย่าได้อย่าได้ให้เกิดขึ้นนะสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่น้องถามว่าการทำคุณงามความดีต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรานั้นมีความใกล้ชิด อัลลอ์สุบฮานะฮูวาตาลานะอ่ะนี่ก็คือดูอาเดี๋ยวเรากลับมาในครั้งต่อไปเนี่ยนะครับจะมีดูอาบทไหนก็มานําเสนอกับพี่น้องประเด็นก็คือว่าดูอาแล้วพี่น้องต้องลงมือทําด้วยนะนะบางคนเนี่ยดูอาอย่างเดียวเลยปรากฏอัลลอฮ์ใช้ละหมาดไม่เอาเอาอะไใช้ทําอิบาดาต่างๆไม่เอาไม่ใช่พี่น้องดูอานี่ครบคู่ไปแต่อัลลอฮ์ใช้อะไรเราทําด้วยนะและที่สําคัญพี่น้องการที่เรายิ่งใกล้ชิดอัลลอฮ์ด้วยก,การทําอิบาด้าเนี่ยดูอายิ่งมุสตตยับใช่ไหม ละหมาดนะเราทําความดีอา่านคุรอานเราบริจาคทานนะครับแล้วก็ขอดูอากับพระองค์อัลลอฮุซุบฮานะฮูวาตาลานั่นแหละมันเป็นการทใาระะทให้เป็นการเตวะสุนทําให้เป็นการเป็นการอะไรครับเป็นการทําให้ดูอานั้นได้ถูกตอบรับแล้วก็ได้เป็นดูอาที่มุสลายด้วยนะอยู่ที่การกระทําของเราด้วยนะพี่น้องไม่ใช่ว่าเราจะขอแล้วเรา ไม่ได้ทำอะไรเลยให้กับพระองค์เลยไม่ใช่นะพี่น้องเราจะต้องทำอิบาดะต่อพระองค์นะครับให้มากๆแล้วก็อย่าลืมในการขอดุอาต่างๆกับพระองค์ด้วยว่าบิลลาฮิตาฟิกวันฮิดายะอัสสลามอาลัยกกุ่มบาร์มะตุลลอฮิวะบเราะกาตุ